สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาไอ้ ยังกับเหมาสาครับ เจ้าบาทน่าเหมาเจ้าบาทก่อน
5,000ครับ
5,000ครับเหมา5,000พันสีพันชิมครับพันสนพันจักร พันประยุทธ์ครับ
พันตัน
พันตันก็มีครับพันตัน เหมาสางครับ กำลังเกยครับ ครับสูบบุญ
นี่ได้สั่งนี่เนี่ยประมาณ10 โล
มัน10 โลครับน้ำครับมัน10 โลได้อยู่
ต้มก็บอกหอย
น้ำก็กี่ตมครับ เท่าว่าหลายกว่าน่ะ ครับไก่ทางครับ ไก่ครับไก่ หน้าที่ได้ครับ ทายอย่างเดียว <coughs> เจอกันเกยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อีกฟองหนึ่ง
ติดเลยติดเลย ครับท่านประยุทธ์กำลังติดเครื่องครับ
พอดีเลยถ่ายคลิปกินแรงหมูพอดีเลย
<laughs> ถ่ายคลิปกินแรงหมู ครับท่านประยุทธ์ติดเครื่องเรียบร้อยครับ ครับดูจากครับ ครับ ปลาลายขนาดครับ อีกปองหนึ่งครับพี่น้อง ปองหนึ่ง ครับพันปอครับพันปอพันปอ <laughs> ผ่านทีมทำอะไรครับผ่านทีม กำลังดูครับ คำจะหลุดนะครับ คุณประยุทธ์ครับดึงไว้นะครับ
ผมไม่อยากครับ สูบสาหาปลาซิวไปปล่อยสิดอก
หาปลาซิวไปปล่อยสิครับพันสีว่าดอกว่า
ไปแล้วก็ดู
ครับตักยาวๆครับเหลืออีกปอกหนึ่งครับ พร้อมแล้วครับ <laughs> โอ้พันอ้วนตักหลายเดี๋ยวพันอ้วนหนักนะที่หนัก <laughs> พันประยุทธ์ครับ ครับป่าพันทีครับ เฮ้ยเครื่องปอกเครื่องปอก อ้าว
ผ่าน
ลูกตัวนี้อ้าว ผ่านวันเมื่อยเลยครับ
เหมาสา5,000ขึ้นไปนั่นสิมีแต่ปลาซิว
สา 5,000ครับพี่น้อง
สูบเอาไปสูบไปก่อย
เอาปลาซิวไปก่อน
นะครับ อยู่ข้างล่างนี่บักคอใหญ่
เมาอย่างเดียวครับบ่ได้เบิ่งปลาดอกครับ
คอใหญ่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ
หลายเนี่ยต้องปลาตอง
นั่นล่ะมันก็อยู่ในขี้ตม โอเค เอาหำ เอออ่ะ เอออ่ะ
ว่างไรครับมื้อนี้
เอออ่ะ
ว่างไรครับพ่อ
ลูก ครับ เออลูกละมาเออนำรถลูก
ครับครับ
เออจัดให้เลยนะ นำหำพูนละลงไปพูนละหำ
เต็มโดดมันก็อยู่ตัวนั้นตัวนี้อยู่
เห็นสันหลังแล้วบ่
ลำดอก
เห็นหลังไป
ไอ้จวดจวด จวดครับพี่น้องครับ
พอตัวละ5,000 พอดีเลยเกยสั่งซอยกันนี่ แต่หลังประคอฮึดไปตองเลยนี่
เรื่องปลาตองแล้วเนี่ย
เบิ่งดีอยู่บ่
ลังไร
ใช่เหรอ
แรงมือผ่าน
ตัวใหญ่มันอยู่ในสั่ง
ขูดขูด เยี่ยมผมมาจาก สร้างมากครับ
โอ้โหนี่ บุบับแล้ว
อู้ไปลงเลย
มึง
ต้มเลย โอ้ต้มหมด หมดต้ม
นี่ติดเครื่อง
ท่านใดทำการลง
บันไดทำเลย
มันเต่าอุ่นดุน
ท่านสองเลย
นี่ครับที่เด็ดครับกำลังพอแล้ว
ใช่อ่ะ
ไม้ลับครับไม้ลับ
เหมา5,000ครับพี่น้อง
ที่ต้มจน
กินหมูหรือกินจ่า
แต่ละโดนคือหายล่ะ
ต้มหมู
ต้มเลย
อะไรเอียนตัวนั้น
เออ
มาดู
อุ้ย หนึ่งบน
ปลารด
เฮ้ย เนี่ยนะโอ้ไปให้ โอ้เปิดไอ้เรา เหล็ก
หลุมหลบภัย
เอาเรื่องอยู่
เห็นไหมครับกำลัง ทำการครับ
เอาผมคิดแล้ว
โอ้บ่เสื่อมไง
โอ้น้ำมัน
เสื่อมไงบ่เสื่อมไง
เห็นไหมครับเบิ่งเด้อ
ไงแต่ว่า
เล็กน้อยก็สิพ่อคอใหญ่แล้วครับ
ข้าวข้าว
โอ้น้ำก็ออกไว้คือกันเนี่ย
เอาลงเลยนะ
ลงไปดุนมือ หาบันไดมาไป ลงไปจับเอาปลาหน้ามันออกไว้อยู่ได้
พวกนี้ปลาเสี่ยม
เอ้ย ปนปนครับปนพอเฒ่ามักปน
คนปลาเสี่ยม
กำลังมาแล้วครับที่เด็ด กำลังเบิดเลยครับน้ำกำลังเบิด
ปลาตะเพียน โอ้ยก่อยเนี่ย เอามาเดิน กะละมังกะละมังมีบ่ โอ้ยประธานมาลงแน่เดี๋ยว ตอนเอาก็ได้
เอาคู่ขึ้นลงเนี่ย ไปเป็นสีลงผ่านสี เอ้ย
ว่าเอา
นี่ละ5,000ครับ
อ้าวไปสิลงบ้านนี่
เอาผ่านดุล
ไป
การมัน
เฮ็ดบันไดให้เนาะ
นะครับ
เหยียบข้อเลย
เห็นได้ครับ
กันเอาเลย
เฮ้ยไม่ได้แล้วหนึ่งตัว
มาลงมาดิ
อุ้ยปลาคอด้วยนะเอา
นี่ว่าพ่อกูเอาเดินลงมาดิ
อุ้ย ปลาสีม่วง
เนี่ยเราจะตาลายวะ
ปลากัดบ่ เอาสวิงให้เนี่ย เนี่ยปลาดุกไหล
สวิง
เอาสอบมาใส่อย่างดุน ใส่ปลานี่บ่ เออดุนดุนดุนเออเอาแม่เอาแม่
สอดเด็ดนะครับนี่ นี่ละตัวละ5,000ครับ
อี
โอ้ยเอาใส่ใส่เหรอ
เอา ดุน
ลงได้หลัง
ไปยังไงครับ มือนี้
เก็บไปปลาตะเพียนปอเก็บปลาตะเพียน
ของไง
ทิ้งไว้ก่อน
ลงมาอยู่กับมันแล้ว
โอ้ย
ดุนดุนดุนเอาหนามขึ้นมาก่อนไว้ ดุนเอาหนามขึ้นมาก่อน
นะครับอีกแต้มหนึงครับ
จากใจนักเลงเก่าเอา ไม่หลายเลย นะ เอาจังหลังเลยดุนเอาจังหลังเลย นะ นะ เอา
กำลังเบิดแล้วครับน้ำ
เอา อีกสองเดียวดุน ผมเกิน ยังไงแน่
ไปแล้ว
ก็บอก
พอบ่เอาอีกไหนเพีย
แต่พี่วิ่งไปเลย
นี่แหละ ที่ในคางตัวนี้ดุน
เหลืองตัวนี้
อ่ะดู
น้ำก็ไหลเขา
นี่ครับ เมื่อนี้เป็นทหารครับ เดี๋ยวขี่ออกจากบ่อครับ
โอ้แม่
อันนี้เทียมพูด
อันนี้ผ่านซีครับ
เนี่ย
อันนี้ อับดุลครับอัปปีชาแนลครับ
อีกแนวด้วยครับ
มาแล้วมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้เขาสีรูปหรือเขาสีใดครับ
โอ้
5,000ครับ
น้ำก็เร็ว
อืมอืม
มาเร็วโพดนี่
อืม
เร็วบ่
อ่ะอ่ะ ดุนดุน
ไปสั่นหมดแล้วบ่
ปกสอนเนาะ อ่ะ เอ้ยปลาดุก ลูกเอ็น
เอ้ยหมดบ่
แม่นอยู่เดียว
เนี่ย
บ่เปลี่ยน
นี่แนวเอา
เมื่อไรบ่เดียว
นี่แนวเอา
เมื่อล่ะ
ดินแก่นบ่โดน ดินแก่นบ่
ปลา 5,000
เนี่ย
ข้างๆก็บ่มีหูตัว
ปลา 5,000นี่เด้อครับปลา5,000
5,000ครับ
ซ้ำนี่แหละครับ
ข้างๆไหม
เนี่ยโดนปลาดึกดักดึกดักอยู่
โดน
มันของมาหลายกว่า
ตักน้ำออกซะก่อนดิ
ข้างๆบ่มีหูมีหยังบ่ข้างๆไหม
ร้องบ่หลายอ้วน มันมีไอ้ มันเป็นมองน้ำออกมาแม่ตาน้ำ
มันอยู่ในตรงไหนล่ะสันน่ะตรงฟังนี่ เราจกลงไปแล้วบ่ดูจกเลยบ่
นี่ก็สอนลงมา
โอ้
ยังล่ะดุนอีต้ม
จม
โอ้ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม
เอาไหม
มัน มันยัง
เออปลาดุก
กำลังออกมา มันอยู่
มึงตักยังอยู่มา มึงตักยัง
มันคือ
ไม่มียังเลยดิ
ทางใดครับ
นักครับนักนัก
นักอยู่ครับ
ดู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 
นะครับ
3,000เมื่อยไร
เฮ้ยได้หยังเนอกบ้านนะ
ปลาลูก
เดี๋ยวเอาอีกไหม
อือ
อันนี้ เริ่มบาน
คือเราบ่เดียว
จะเฝ้า
เดือนน้อยเดียวมีแต่ขี้ดินเด็ด แต่มันใหญ่ซะหมด
มันสิใหญ่ไม่มีมันสิตาย
นี่คือแนวไหนดอก
เรื่องกับน้ำบก
อ้าว
ไปล่ะกูสิเฮ็ดบันไดให้
อ้าว
จับปลาเสืออยู่
ขึ้นบ่ได้แล้วเด้อครับ
โยนของลงไป
เนาะบัดนี้
ขึ้นบ่ได้เด้อบ้านครับ
ยืดถ่ายน้ำยืดถ่ายน้ำมันเต็มก่อน
ปะปะปะ ปะกลับปะ
ไปไป ไปเฮา
เอาไปใส่เราไป
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอยู่บ่
เออ
แนวเหยียบเอา
นี่แล้ว จมปีกขึ้นเลยเอา
เฮ้ย
เอาเรือปลาเสี่ยม
เออเอา
โอ้ยไปหาเห็ดหลังถลอก
เอา เอา
เอา
เอาไว้ต่อ
ไกลออกอีกก็ได้ดอกพี่โผด
นะครับ วิธีการขึ้นครับ
มาไอ้ต้อมมาดิ
โอ้ เยี่ยม มึงจะโดดลงมาใส่เด้อกูขึ้นเลย
เหี้ยมันอะไรเยอะ
ขอเสร็จละ
เป็นพันตัวไปแล้วเนี่ย ปลาซิวเนี่ย
ได้เนี่ยแต่ปลาซิว พ่ออยู่นี่ได้หลายจำมันเลย
เดี๋ยวให้ แผนกจับปลาซิวมาจับ
อู้นี่เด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 ้
สวัสเด็ดนะครับสวัสเด็ด
ไปใส่
นี่ เอาจับได้บ่
เอาหายบ่
ไล่ไล่ไปพูดแล้วเขาไปพูดแล้วไป
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ ไอ้
สวัสเด็ดนะครับโซ่นะครับปลาคอใหญ่
ใหญ่ดีครับ มันก็ยังเห็นหลายตัว โอ้เดี๋ยวไก่ เออ อู้มันเห็นหมูมัน
ผมนะครับนี่ เจ้าของบ่อครับ
ประธานใหญ่
ท่านใหญ่ครับ
บ่ลงเลย
ของบอยหาพันยิ้มหัวเราะ
ผู้แนะนำมาเหมาบ่ ผู้รับเหมาครับ
เพิ่นหัวเลยครับเพิ่นได้5,000
ยิ้มนิ่มเลย
อู้ปลาซิว
ว่ามันนั่นเอาขึ้นไปก็ไล่ตัวเดียว
อยู่ในตุ่มมันก็อยู่ในตุ่มเกิด
เอาเราบ่เสียดุล
เอา
จบคลิปบ่ครับ
เฮ้ยปลาได้หลายบ่มึงปลามึง5,000เป็นจังได๋
5,000นี่ครับ
5,000
ปลา5,000นะครับนี่ ซ้ำนี่แหละครับ
ครับเกมครับ
เกมครับ เที่ยนี่ นี่ครับเจ้าของบ่อครับ
ลองว่าทำยาว
ได้หาพันเนี่ยหัวเราะมาอยู่เนี่ย
เมาซะ
เมาสาง